สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูต่ายมีกิจกรรมมาให้เด็ก และผู้ปกครองได้ทำร่วมกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมของครูต่ายในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับไม้ไอติมค่ะเด็กๆ วันนี้ครูต่ายจะให้เด็กๆมาเรียงแบบตามสีไม้ไอติมกันค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ มีไม้ไอติมนะคะ อาจจะคะสีกันไปนะคะ แล้วก็สองเป็นแบบนะคะที่ครูต่ายได้เตรียมไว้ให้นะคะ ไม้ไอติมนะคะ สีอาจจะไม่ตรงตามแบบนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีไม้ไอติมได้หรือว่าคิดแบบได้นะคะ แล้วแต่ไม้ไอติมที่ผู้ปกครองมีอยู่นะคะ ครูต่ายจะให้น้องมิกินะคะ เรียงไม้ไอติมตามแบบที่ครูต่ายได้เตรียมไว้นะคะ น้องมิกิเริ่มเรียงเลยค่ะ แบบที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่สองนะคะ ข้างบนเป็นสีอะไรลูก
เขียวค่ะ
ต่อไปเป็นสีอะไรคะ
ต่อไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ
อ่า ดันขึ้นมาข้างบนหน่อยค่ะ ขยับอ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ สีส้มและสีอะไรเอ่ย
สีแดงค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ และด้านล่างเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองกับสีแดงค่ะ
อ่า หยิบให้ถูกนะลูก สีเหลืองแล้วก็สีแดง ต่อไปเป็นแบบที่สามค่ะ เป็นตัวอย่างที่สี่ค่ะ
ค่ะ
อันแรกเป็นอะไรคะ สีอะไรคะ
อันแรกเป็นสีชมพูค่ะ
อ่าสีชมพูแล้วต่อไปเป็นสีอะไรคะ
ต่อไปเป็นสีส้มค่ะ
อ่า สีส้ม ต่อไปเป็นสีอะไรคะ
ต่อไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน ต่อไปเป็นสีอะไรคะ
ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ
อ่า กากบาทสีอะไรคะ
กากบาทเป็นสีเหลืองกับสีเขียวค่ะ
วางเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเก่งขึ้นนะคะ และฝึกได้คล่องขึ้นแล้ว เด็กๆไม่ต้องดูแบบของครูต่ายก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถทำตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ เช่นนะคะ เด็กๆอาจจะทำเป็นรูปบ้านก็ได้นะคะ หรือทำเป็นรูปหุ่นยนต์ก็ได้ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ